สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ พานานะนะครับมาอัดจารบีเพลากลางนะครับในรถ ISUZU MU-X เครื่อง สามจุดศูนย์ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งในการอัดจารบีเพลากลางวันนี้จะเป็น เพลากลางที่ส่งไปยังเฟืองท้ายลูกหลังนะครับ รถ ISUZU ที่เป็นขับสี่นะครับเขาจะมีเพลากลางอยู่สองชุดนะครับก็คือชุดที่ไปเฟืองท้ายลูกหน้า นะครับ ชุดนี้ผมมีคลิปไว้อยู่แล้วนะครับนานาลองหาดูนะครับในช่องส่วนวันนี้นะครับก็จะเป็นเพลากลางนะครับที่ส่งกำลังไปยังเฟืองท้ายลูกหลัง นะครับ สำหรับนานาที่ไม่อยากฟังอธิบายนะครับข้ามไปที่ ท้ายคลิปได้เลยนะครับจะมีวิธีการอัดจารบีอยู่นะครับ โอเคส่วนที่นานาอยากฟังอธิบายก่อนนะครับก็ เป็นดังนี้ครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับแน่นอนที่สุดจะต้องเป็นจารบีนะครับ จารบีที่ผมใช้จะเป็นของเวสโก้นะครับตัวนี้เกรด แอล สาม นะครับเป็น เกรดปกตินะครับ ไม่ได้ใช้ลิเธียมคอมเพล็กซ์แต่อย่างใดนะครับใช้เป็นเกรดตัวนี้นะครับส่วน ลืมบอกนะครับใช้ประมาณ เศษหนึ่งส่วนสี่ของกระปุกนะครับกระปุกนี้ ครึ่งกิโล นะครับประมาณนี้นะครับ หรือถ้านาๆต้องการสะอาดหน่อยก็ ประมาณครึ่งกระปุกนะครับไล่สักสอง สองรอบสามรอบนะครับแต่ของผมนี่จะไล่รอบเดียวนะครับ ถ้า อัดบ่อยๆนะครับไล่รอบเดียวก็เพียงพอนะครับเพราะเดี๋ยวรอบหน้า เขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ฟุตเหล็กนะครับไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยว ผมแจ้งอีกทีนะครับแล้วก็ พระเอกของงานนะครับก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าที่อัดจารบีนะครับของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ซื้อนะครับแถมมากับ รถไถคูโบต้า นะครับ ใช้ดีนะครับผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเก่าแล้วล่ะนะครับก็ซีลก็แตกออกมาแล้วแต่ว่าใช้ดีนะครับอัด อัดได้เนียนมากนะครับตัวนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนก็ง่ายมากก็นำจารบีนะครับไปใส่ใน ที่อัดจารบีนะครับโดยใช้ฟุตเหล็กนะครับในการที่จะ พาจารบีเนี่ยเข้าไปจนสุดนั่นเองนะครับจากนั้นก็ ทำการอัดจารบีนะครับการอัดนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะนะไปชมที่ท้ายคลิปนะครับจะมีคลิปสาธิตการอัดอยู่นะครับก็อัดไปเรื่อยๆฮะอัดจนกว่าเราจะเห็น จารบีตัวใหม่นะครับ ไล่จารบีตัวเก่ามาจนเห็นจารบีตัวใหม่นะครับก็ประมาณนั้นก็เสร็จสิ้นนะครับจากนั้นก็ ทำความสะอาดนะครับตัว เขาเรียกว่ากากบาทนะครับให้สะอาดแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับส่วนหากน้านาไม่เคยอัดเลย ขออภัยครับ หากนานาไม่เคยอัดเลยนะครับ ผมแนะนำให้อัดสักสองรอบสามรอบนะครับ เพื่อไล่จารบีที่ติดค้างอยู่อ่าออกให้หมดนะครับ จารบีมีอายุการใช้งานนะครับ ถ้าเขาหมดอายุการใช้งานเขาจะเป็นสีดำๆนะครับ พอเขาเป็นสีดำนะครับ เขาจะไม่มีคุณสมบัติในการ ลดแรงเสียดทานนะครับ ซึ่งจะทำให้กากบาทของเราเนี่ยนะครับ เป็นร่องนะครับ พอเป็นร่องเนี่ยเพลาจะขยับได้นะครับ พอเพลาจะขอไปครับ พอเพลาขยับได้เขาจะเกิดเสียงนะครับ ในการ เปลี่ยนเกียร์นะครับ หรือว่าในการที่เรา เดินคันเร่งเบาคันเร่งเดินคันเร่งนะครับ มันจะมีเสียงมาจากข้างล่างนะครับ หรือร้ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือ กากบาทนะครับ จะแตก นะครับ เพลาก็จะหลุดร่วงลงมานะครับ ซึ่ง คงเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ service เลยเป็นไปได้แน่นอนนะครับสำหรับ อัดจารบีเพลากลางนะครับ ที่กา ที่กากบาทนะครับ ที่บริเวณ เออผมรู้ผมลืมบอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ที่อุดจะเอ้ยที่อัดจารบีจะไปที่อุด อี จี อาร์ เฉยเลย ที่อัดจารบีนะครับ ของเพลากลางเฟืองท้ายลูกหลังจะมีอยู่สองจุดนะครับ ก็คือที่บริเวณ ท้ายเกียร์ฝากนะครับ หรือว่าเกียร์ slow เกียร์สี่คูณสี่นั่นเองนะครับหนึ่งจุดนะครับ บริเวณกากบาทตรงนั้นนะครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับ จะอยู่บริเวณกากบาทหน้าเฟืองท้ายนะครับ จะมีอยู่สองจุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะตัว Highlander จะไม่มีนะครับ ตัวขับสอง MU-X ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเป็น All New D-Max Highlander นะครับ ตัวขับสองจะไม่มีที่ ที่อัดจะไปที่อุดอยู่เรื่อยเลย จะจะไม่มีที่อัดจารบีนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนที่เป็นสี่คูณสี่ทั้งหมดจะมีมาให้นะครับสำหรับรถ ISUZU โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะท้ายคลิปนะครับ ผมจะมีวิธีการสาธิตนะครับ แบบง่ายๆสั้นๆ ให้นานาชมกันนะครับ ว่าวิธีการและขั้นตอนเป็นอย่างไรครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ